โบชญาดาควงอาชิออกงานคู่ฟุ้งโดนทาบเล่นละครบอกไม่ปิดกั้นถ้าลูกชอบ เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งหล่อกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องอาชิลูกชายสุดที่ love ของแม่โบชญาดาล่าสุดสาวโบก็ควงน้องอาชิมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติและพิธีเปิดตัววัคซีนไข้เลือดออกณโรงพยาบาลพญาไท 3 เพชรเกษม 19 ค่ะโดยสาวโบได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้น้องอาชิอายุได้ 13 ย่างเข้า 14 ปีแล้วค่ะกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นมีความรับผิดชอบมากขึ้นรับว่าในช่วงวัยนี้กังวลเรื่องการเสพสื่อโซเชียลค่ะอยากให้รับแต่ข้อมูลข่าวสารที่ดีๆบอกว่าตนเองคอยดูแลลูกอยู่ตลอดเวลาเกรงว่าลูกจะเบื่อเหมือนกันจ้าด้านน้องอาชิก็มีความสนใจในเรื่องแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็กีฬาค่ะโดยเฉพาะกีฬาไอซ์ฮอกกี้ค่ะสาวโบบอกว่าสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะหวังไว้ว่าในอนาคตจะได้ไปแข่งขันในรายการใหญ่ๆค่ะสำหรับงานในวงการบันเทิงมีงานละครติดต่อทาบทามเข้ามาเยอะมากค่ะแต่อยากให้ลองรับงานในช่วงปิดเทอมมากกว่าค่ะถ้าลูกชอบเนี่ยตนเองก็ไม่ปิดกั้นจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากสาวโบชญาดาพูดถึงเรื่องนี้กันเลยดีกว่าจ้า
ก็ปีนี้น้องอาชิ 13 กำลังจะย่างเข้า 14 แล้วนะคะ เป็นช่วงย่างเข้าสู่เขาเรียกว่าวัยรุ่น
วัยรุ่น
ค่ะ ก็ดูแลเขาเหมือนเดิมค่ะ ปกติเราก็ ให้เวลาให้ความใกล้ชิดนะคะโบเองโบก็เลี้ยงลูกเป็นหลักเลยตลอดเวลาเนี่ยเราก็เขาเรียกเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพัฒนาการของเขาละกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบเป็นหนุ่มน้อยของคุณแม่ ดูแลคุณแม่ได้แล้ว เริ่มที่จะแบบหมดห่วง อย่างเมื่อก่อนเล็กๆเราก็ต้องแบบดูแลเรื่องของกินข้าวอะไรแบบตื่นเช้าแต่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้น้องเขามีความรับผิดชอบเอง เราก็สบายใจขึ้นค่ะ กังวลเหรอคะน่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมมากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเมืองไทยเนี่ยก็จะเสพในเรื่องของสื่อต่างๆ ตามมือถืออินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้ได้นะคะ แล้วก็สื่อเดี๋ยวนี้บอกว่า เราก็ต้องแบบ ใช้วิจารณญาณในการดูสื่อให้ดี บางอย่างเนี่ยก็มีทั้งเรื่องจริงเท็จมีทั้งเรื่องไม่ดีบ้าง เราอยากจะให้มีแต่ข้อมูลดีๆที่เป็นทางบวกให้กับน้องอาชิเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ใกล้ชิดอะสำคัญที่สุด เราจะได้รู้ว่าตอนนี้ลูกเราชอบอะไร ลูกเราแบบ ชอบอะไรไปในทางที่ถูกทางไหมมีเพื่อนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเขาเรียกว่าใส่ใจจนลูกแบบว่า <laughs> อาจจะเบื่อคุณแม่ได้ใช่ไหมคะเบื่อไหมเบื่อไหม
เบื่อไหมครับ เออดู
<laughs> โดยปกติน้องเองตอนนี้เป็นเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นจริงๆนะคะ เป็นช่วงที่แบบชอบแต่งตัวแล้ว เขาก็จะมีสไตล์ของเขาชัดเจน
เออ
แล้วก็
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะที่น้องชอบซื้อตอนนี้
รองเท้าแล้วก็ hoodie อะไรแบบนั้น
รองเท้าแล้วก็แบบเสื้อคลุมแจ็คเก็ตรองเท้า
Hoodie เสื้อ
ผ้าใบที่เขาฮิตๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบตอนนี้ชอบค่ะ
เออ
ค่ะ ตอนนี้เล่นอะไรคะลูก
มีไหมชิ
เล่นเล่นฮอกกี้แล้วก็
ไอซ์ฮอกกี้
ครับแล้วก็ชอบวิ่งนะครับ
เออ
ชอบวิ่งค่ะ
มีแบบจะลงแข่งอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ตอนนี้กำลัง train ฮอกกี้อยู่ครับถ้าเกิด เมื่อ train พอเก่งพอแล้วก็ไปแข่งได้ครับ
เออเป็นแบบอาจจะเยาวชนอะไรอย่างงี้ก่อน
ครับ
ค่ะเขาชอบเล่นไอซ์ฮอกกี้เป็นฮอกกี้น้ำแข็งอะค่ะเขาเล่นสเก็ตเก่งแล้วก็
ค่ะ
ชอบทางด้านนี้ก็เลยแบบสนับสนุนเขาอะค่ะตอนนี้เป็นช่วง beginner กำลังเริ่มต้นอยู่อนาคตเขาถ้าเขาชอบอยากจะไปแข่งเราก็สนับสนุนนะคะค่ะ <chuckles> ยังไม่เคยคุยจริงจังเลยค่ะมีแต่ว่าทาบทามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
ตอนนี้ อืม
มาเล่นให้น้าๆป้าๆผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรารู้จักก็มีแบบจองตัวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคุยเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเจอใครก็แบบจะคุยไว้ก่อนว่าขอน้องอาชิมาเล่นนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยวัยเขาด้วยล่ะค่ะเขาก็ยังแบบถ้าเล่นก็คงไม่ได้เป็นบทเกี่ยวกับแบบเป็นบทนำอะไรพระเอกอยู่แล้ว
อืม
น่าจะเป็นแบบไปลองเชิงดูมากกว่าแต่น้องเองเขาก็บอกว่าอยากจะไปลองตอนปิดเทอมบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า
อืม
มีเวลาพักแต่พอเวลาพักปิดเทอมเนี่ยพ่อแม่ก็แยกกันพาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเที่ยวในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แทบไม่ค่อยมีเวลา <chuckles>
ค่ะ
ค่ะอันนี้จริงๆก็กะไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าแล้วแต่ เรื่องด้วยที่ติดต่อเข้ามาแล้วแต่ว่าน้องเขาชอบหรือเปล่าอันนี้คือโบไม่ได้ปิดกั้นนะคะก็เราก็ใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติอะไรที่มาแล้วเหมาะสมกับเขาแล้วเขาชอบเนี่ยเราก็เต็มที่โบก็ค่อยแบบผลักดันตรงนั้นค่ะ
อืม
ก็แหมน้องอาชิเนี่ยยิ่งโตยิ่งหล่อค่ะแล้วก็งานในวงการบันเทิงก็มีทาบทามเข้ามาแล้วค่ะยังไงเนี่ยรับรองว่าในอนาคตงานในวงการบันเทิงเส้นทางสดใสอย่างแน่นอนจ้า สำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากจะส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างค่ะ รับรองว่าส้มซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวฮอตมีคุณผู้ชมได้อัปเดตกันอย่างแน่นอนจ้ะสำหรับวันนี้เนี่ยส้มซ่าบ๊ายบายไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ